สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้ก็คือจะพาทุกคนไปชมการอัดคอนของพี่น้องบ้านสมพรนั่นเองพี่น้อง เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็คือช่วงว่างๆตอนนี้ก็คือไม่มีงานอะไรก็แบบหาอยู่หากินเป็น อ่า พื้นเป็นปกติของ อ่าชาวบ้านนะครับ คือเบิ่งการอัดคอนนั่นเอง อืมจกเอาดินเหนียว อัดอยู่มังนี้นะ ตันน้ำ ตันน้ำให้น้ำแห้งเข้ามาทางนี้นะพี่น้อง <laughs>
เออไอ้โถมอยากเห็นไทย เนื้อไทยเราบอกปัวนึงเนื้อเราปวดปัว ไทยเราปวดปัวนึง
มื้อนี้เนาะบ๊อบมีโอกาสก็ได้พาพี่น้องทุกท่าน ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของไทบ้านสมพร บ้านบ๊อบเองนั่นพี่น้องก็คือหลังจากแล้วไร่แล้วนาแล้วสวนเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะก็คือผู้หญิงนะเนาะ ก็อัดคอนจกเอาดินเหนียวนั่นแหละทุกคนจุจกจกจุอ่า ตันก็ตันนั่นแหละแบบว่าแบ่งงานกันเนาะ ตันน้ำเบื้องนั้นให้น้ำแห้งแล้วก็เข้ามาเบื้องนี้เนาะแล้วก็ หลังจากน้ำแห้งหมดแล้วแล้วก็เอาวิ่งเอาสวิงไปสอนปลาแล้วก็สะน้ำออกให้มันแห้งเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่าวิธีการทำมาหากินแบบดั้งเดิมของพี่น้องบ้านเฮานั่นเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ต้องอาศัยการหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ ผู้หญิงก็จะแบบไปซ่อนปูซ่อนปลาแบบนี้อัดคอนเนาะผู้ชายก็จะเข้าปูเข้าปลาหานกหาฮอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็เอาสอบไปคนดินเหนียวเนาะดินเหนียวตันมันถึงแบบน้ำมันถึงแบบไม่ไหลออกมาข้างนอกอะไม่ให้น้ำมันรั่วเนาะ กันเนาะ ยกมา อันนี้ก็คือการอัดคอนนะพี่น้อง อัดคอนมันแห้งแล้วก็ ซ้อน ทางล่างอะเนาะ ทุกคนก็จะช่วยกันสไลด์ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะทำทุกคน แล้วดูน้ำแรงมันจะ อัดคอนง่ายเนาะ
น้ำเริ่มแห้ง
อันนี้ก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นเอง
ทุกคน ตันหนึ่งคุณน้ำก็ไหลมาเนาะ
ในการชอกอยู่หากินเนาะพี่น้องเห็นบ่ตันลงพุ่นแล้วก็น้ำมันไหลมาเบื้องนี้แล้วน้ำมันไหลไหลมาเบื้องนี้แล้วก็เบื้องพุ่นให้น้ำมันแห้งเลยฟากพุ่นแล้วก็จั่งจกปลางมปลาได้หั้นนะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตที่เคย เฮ็ดกันมาสืบทอด
อัดกันนั้น น้ำแห้งมาทางนี้เนาะ
กันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นั่นเองพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ซ้อน
หลังจากน้ำแห้งแล้วก็สอนเบื้องห้วยฝั่งพุ่นเนาะพี่น้อง
อืม
จะนำหมอมอผันว่าปันแนวไทย
<laughs> อืมสันนี่ไว้เพื่อนมามือ
มันเป็นคนขวา คนเชือกเทปใจปันนี่แน่
เริ่มแห้งละ น้ำเริ่มแห้งลงแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าน้ำมันจะไหลมาทางนี้เนาะ โอ้น้ำแห้งละ น้ำไวขนาดเลย จกเอาดินเหนียว
ก็คือหลังจากที่ทุกคนอัดข้างบนเนาะ อ่า อีกสองคนนี้ก็เอาวีงไปอัดข้างล่างครับ อัดแล้วก็เอาวีงโต้งไว้ เพราะว่ามีปลา มีปู มีอะไรทำไมเนี่ย ออกมามันจะถูกวีงนะครับ อันนี้ก็เป็นวางกับดักไว้นะครับทุกคน ถ้าว่าวางกับดักไว้อันนึงอยู่นี่เนาะ วีงแล้วก็ไปซ่อนไปงมตามห้วยที่น้ำมันแห้งเนาะ ถ้ามันมีอีหยังที่มันอย่างเล็ดลอดออกมาได้ มันจะแล่นเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปก็จะถูกวีงครับ อันนี้ก็คือโรงเรียนกิ่วผาโรงเรียนที่บ๊อบสอนนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็คือช่วงพักเบรกตอนช่วงเช้านะครับ เอาบรรยากาศดีๆม่วนๆมาฝากให้พี่น้องทุกท่านได้หวนคืนอดีตของตนเอง ว่าในเมื่อก่อนเคยเป็นแบบนี้บ่ทุกคนเลย ตอนยังน้อยบ๊อบก็เป็นแบบนี้คือกันนะพี่น้อง แบบเป็นเด็กน้อยก็ไร้เดียงสาเนาะ มาโรงเรียนเพื่อความม่วนซื่น แล้วก็มีหมู่มีคู่หลายคนได้ลิ้นนำกัน แล้วก็แบบรู้สึกแบบม่วนอกม่วนใจเนาะ แล้วก็บ่ยุ่งสมองบ่คิดหลายคือปัจจุบัน แบบว่าคนเราใหญ่มาแล้วก็แบบมีแนวคิดคิดนั่นคิดนู่นคิดนี่ แล้วก็เฮ็ดให้สับสนแล้วก็วุ่นวายในการซอกหาเงินในการเอาชีวิตรอดไปวันๆเฮ็ดจั่งใดให้มันได้เงินหั้นนะ แต่ว่าตอนสม- สมัยเด็กๆเนาะยังเป็นเด็กน้อยแบบว่ามันม่วนอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบ่รู้อิหยังแบบเป็นเด็กน้อยที่ไร้เดียงสานั่นเองพี่น้อย
โอ้นักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนพี่น้อง สี่โมงแลงเนาะ โดยครูเดียวพูดว่าอันนี้ก็คือนักเรียนกำลังเลิกโรงเรียนพี่น้อง สี่โมงแลงแล้ว อันนี้เด็กน้อยกับมัธยมบ่แม่นเด็กน้อยกับประถมเนาะมัธยมอยู่ทางหลังอะมัธยมต้นมัธยมปลายเนาะพี่น้องแบบนักเรียนก็จะย่างเอาแบบนี้ตลอดเนาะสามสี่โลห้าหกโลเขาก็ย่าง สบายดี
สวัสดีหมดทุกคน
พี่น้องหมดทุกคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีอ่าวันที่ยังมื้อนี้ฮู้บ่
เศร้าเก่า
วันที่ยี่สิบเก้าของเดือนธันวาคมนั่นเองพี่น้องก็คือตอนนี้บ๊อบกับน้องดาวจะมาอวยพรเนาะให้พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องต่างแดนทุกท่านเนาะจงมีความสุขสมหวังดังปรารถนาแล้วก็มีผลสำเร็จในหน้าที่การงานทั้งด้านการเงินแล้วก็ด้านการงานด้วยนะครับให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสุขดีกับปีใหม่แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ๊อบแล้วก็น้องดาวมาโดยตลอดนะครับทุกคนเนาะให้ทุกคนสุขดีกับปีใหม่นะครับเจอกันละ
ให้เลย ปีใหม่นี้น้องดาวก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี เฮาทั้งหลายเนาะอยู่ดีมีแฮงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะยามนี้ก็ยามหนาวแล้วก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพได้เด้อ
ขอบคุณครับขอบใจละลายสบายดีสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ
บ๊ายบาย